ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Morning Money ที่จะทำให้การเงินการลงทุนเป็นเรื่องเข้าใจง่าย เราจะสรุปให้คุณในทุกๆเช้าและเย็น เพื่อให้คุณผู้ฟังเติมความรู้ด้านการเงินเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในทุกๆวัน วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่สำคัญมากๆกับทุกคนบนโลกใบนี้กันครับ ถ้าดอลลาร์ล่มเราจะล้มไปด้วยไหม อืม ผมขอให้คุณลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเปรียบโลกใบนี้เหมือนร่างกายมนุษย์ สิ่งที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็เปรียบเหมือนเลือด ใช่ครับ เลือดที่ไหลเวียนไปทั่วร่างกาย ถ้าไม่มีเลือดหรือเลือดไม่ดี ร่างกายก็จะทำงานผิดปกติ หรืออาจจะล้มเหลวได้ พูดง่ายๆ คือเงินดอลลาร์สหรัฐนั้น เป็นเหมือนเลือดของระบบเศรษฐกิจโลก มันไหลเวียนไปทุกที่ ทุกประเทศ ทุกการค้าขาย และที่สำคัญ มันกำลังค่อยๆ เสื่อมความนิยมลง ซึ่งมีผลกระทบโดยตรงกับเงินในกระเป๋าของคุณด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่พื้นฐานก่อน เงินสกุลหลักของโลกคืออะไร เงินสกุลหลักของโลกหรือที่เราเรียกว่า Reserve Currency นั้นต้องทำได้ สาม อย่างสำคัญครับ อย่างแรกเลย คือต้องใช้ในการค้าขายระหว่างประเทศได้ ลองนึกภาพว่าคุณเป็นผู้ส่งออกข้าวจากไทยไปญี่ปุ่น คุณต้องใช้เงินสกุลไหนในการตั้งราคา นั่นแหละครับ ต้องเป็นสกุลเงินที่ทั้งสองประเทศยอมรับ อย่างที่สองต้องใช้ชำระหนี้ระหว่างประเทศได้ เหมือนกับที่ประเทศต่างๆ กู้เงิน ไอ เอ็ม เอฟ หรือธนาคารโลก ก็ต้องใช้เงินสกุลหลักในการชำระคืน และอย่างที่ สาม ประเทศต่างๆ ต้องเก็บไว้เป็นทุนสำรองระหว่างประเทศ เหมือนกับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเก็บทุนสำรองไว้ประมาณ สาม ล้านล้านบาท ส่วนใหญ่ก็เป็นดอลลาร์สหรัฐนั่นเอง เรื่องที่น่าสนใจมากคือ ในอดีตที่ผ่านมามีหลายประเทศและหลายสกุลเงิน ที่เคยเป็นเงินหลักของโลกมาแล้วนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อ หกร้อย ปีที่แล้ว ประเทศมหาอำนาจของโลกคือโปรตุเกส เงินสกุลหลักคือเรียว ตั้งแต่ปีคศ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ ถึง หนึ่งห้าสามศูนย์ นั่นเป็นเวลา แปดสิบ ปีเลยนะครับ ต่อมาคือสเปน ใช้เงินเรียวเหมือนกัน ตั้งแต่ปี หนึ่งห้าสามศูนย์ ถึง หนึ่งหกสี่ศูนย์ อีก หนึ่งร้อยสิบ ปี ลองนึกภาพว่าตอนนั้นถ้าคุณเป็นพ่อค้า คุณต้องมีเรียวไว้ในมือถึงจะค้าขายกับทั่วโลกได้ หลังจากนั้นก็มาถึงยุคของเนเธอร์แลนด์ เงินที่ชื่อว่ากิลเดอร์ ตั้งแต่ปี หนึ่งหกสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ ฝรั่งเศสก็เคยครองตำแหน่งนี้ ใช้เงิน French Livre ตั้งแต่ปี หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ ถึง หนึ่งแปดหนึ่งห้า ช่วงนี้เป็นยุคที่ฝรั่งเศสรุ่งเรืองมาก มีนโปเลียนเป็นผู้นำ และที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยคืออังกฤษครับ เงินปอนด์สเตอร์ลิงครองตำแหน่งเงินสกุลหลักของโลกตั้งแต่ปี หนึ่งแปดหนึ่งห้า ถึง หนึ่งเก้าสองศูนย์ กว่า หนึ่งร้อย ปี ตอนนั้นเขาเรียกว่า The sun never sets on the British Empire แปลว่าดวงอาทิตย์ไม่เคยตกดินในจักรวรรดิอังกฤษ เพราะมีอาณานิคมทั่วโลก ที่น่าสังเกตคือ แต่ละประเทศที่เป็นเจ้าของสกุลเงินหลักจะอยู่ได้ประมาณ ร้อย ปี และทุกประเทศมีสิ่งที่เหมือนกัน สาม อย่างครับ หนึ่ง. ต้องมีเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลก สอง. ต้องมีกองทัพที่แข็งแกร่ง สาม. ต้องมีอิทธิพลทางการเมืองระหว่างประเทศ พูดง่ายๆ คือต้องใหญ่ทุกด้าน ทั้งเศรษฐกิจ การทหาร และการเมือง ถึงจะเป็นเงินสกุลหลักของโลกได้ แล้วอเมริกามาเป็นสกุลเงินหลักของโลกได้ยังไง เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง และ สอง ครับ ในขณะที่อังกฤษซึ่งเป็นมหาอำนาจเดิม ต้องเข้าร่วมสงครามทั้งสองครั้ง ใช้งบประมาณมหาศาลในการทำสงคราม เศรษฐกิจอ่อนแอลง ต้องพิมพ์เงินปอนด์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฝั่งอเมริกากลับได้เปรียบ ทำไมล่ะครับ เพราะอเมริกาเข้าร่วมสงครามช้า และที่สำคัญคือภูมิศาสตร์ สงครามไม่ได้เกิดบนแผ่นดินอเมริกา อเมริกากลายเป็นผู้ขายอาวุธ ขายอาหาร ขายเสบียงให้กับประเทศที่ทำสงคราม ผลคือหลังสงครามโลกครั้งที่ สอง ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ อเมริกาครอบครองทองคำถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของโลกเลยนะครับ ลองนึกภาพนะครับ ทองคำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของโลกอยู่ในมืออเมริกา นั่นหมายความว่าอเมริกามีความมั่งคั่งมหาศาล หลังสงครามโลกครั้งที่ สอง ปัญหาใหญ่คือ ระบบการเงินโลกพังครับ ให้ผมอธิบายเพิ่มเติมหน่อย ก่อนหน้านี้ทุกประเทศใช้ระบบที่เรียกว่า Gold Standard คือมีทองเท่าไหร่ก็พิมพ์เงินได้เท่านั้น เมื่อมีทอง หนึ่งพัน ล้านบาท ก็พิมพ์เงินได้ หนึ่งพัน ล้านบาท แต่พอมีสงครามต้องใช้เงินมหาศาล หลายประเทศก็ลักไก่ พิมพ์เงินเกินกว่าทองที่มีทำให้ค่าเงินแต่ละสกุลแกว่งไปมา การค้าขายระหว่างประเทศลำบากมาก ปี หนึ่งเก้าสี่สี่ จึงมีการประชุมที่สำคัญมากครับ ชื่อว่า Bretton Woods Agreement มี สี่สิบสี่ ประเทศมาประชุมกันที่เมือง Bretton Woods ในอเมริกา เพื่อหาทางออกให้กับปัญหานี้ ข้อตกลงคือทุกประเทศจะผูกค่าเงินของตัวเองกับดอลลาร์ และดอลลาร์จะผูกกับทอง โดยทอง หนึ่ง ออนซ์แลกดอลลาร์ได้ สามสิบห้า ดอลลาร์ พูดง่ายๆ คือ ถ้าคุณถือดอลลาร์เท่ากับคุณถือทองคำ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากได้ทอง คุณสามารถเอาดอลลาร์ไปแลกได้เลย ระบบนี้ทำงานได้ดีในช่วงแรก แต่ปัญหาเริ่มเกิดขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ อเมริกาใช้จ่ายเงินมหาศาล ทั้งโครงการสวัสดิการในประเทศ และที่สำคัญคือสงครามเวียดนาม ซึ่งยืดเยื้อยาวนานและใช้งบประมาณมากมาย หลายประเทศเริ่มสงสัย เอ๊ะ ทำไมอเมริกาใช้เงินได้เยอะจัง หรือว่าแอบพิมพ์เงินเอง เมื่อความสงสัยเริ่มมากขึ้น หลายประเทศโดยเฉพาะฝรั่งเศส เริ่มขอแลกดอลลาร์เป็นทองคืน แต่อเมริกามีทองไม่พอครับ เพราะพิมพ์เงินเกินกว่าทองที่มีไปแล้ว จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เกิดเหตุการณ์สำคัญที่เรียกว่า Nixon Shock ประธานาธิบดีนิกสันประกาศว่า ตั้งแต่วันนี้อเมริกาจะไม่ให้แลกดอลลาร์เป็นทองอีกต่อไป นี่คือการหย่าร้างระหว่างดอลลาร์กับทองครับ ลองนึกภาพนะครับ คุณถือดอลลาร์อยู่ แต่พอจะไปแลกทองเขาบอกว่าแลกไม่ได้แล้ว คุณจะรู้สึกยังไงครับ แต่ที่น่าแปลกคือ ดอลลาร์ยังคงเป็นสกุลเงินหลักของโลกต่อ ทำไมน่ะหรือ เพราะอเมริกาสร้างความต้องการใช้ดอลลาร์ขึ้นมาอย่างชาญฉลาด ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ อเมริกาทำข้อตกลงสำคัญกับซาอุดีอาระเบีย ที่เรียกว่า Petrodollar Agreement ข้อตกลงคือซาอุดีอาระเบียจะขายน้ำมันด้วยดอลลาร์เท่านั้น แลกกับที่อเมริกาจะขายอาวุธ และให้ความคุ้มครองทางการทหาร หลังจากนั้นประเทศในตะวันออกกลางก็ทำตาม ทุกโลกต้องใช้ดอลลาร์ในการซื้อน้ำมัน ลองคิดดูครับ ทุกประเทศต้องใช้น้ำมัน ถ้าอยากซื้อน้ำมันต้องมีดอลลาร์ นี่คือการสร้างความต้องการดอลลาร์อย่างชาญฉลาด แต่การเป็นสกุลเงินหลักของโลกไม่ได้มีแต่ข้อดีนะครับ มันมีข้อเสียที่หลายคนไม่รู้ ให้ผมอธิบายแบบนี้ครับ อเมริกาจะรักษาสถานะนี้ได้ต้องขาดดุลสองอย่างเสมอ อย่างแรกขาดดุลการค้า หมายความว่าต้องนำเข้ามากกว่าส่งออก ทำไมต้องเป็นแบบนั้น เพราะเมื่ออเมริกานำเข้าสินค้า ก็ต้องจ่ายเป็นดอลลาร์ ดอลลาร์จึงไหลออกไปทั่วโลก ทุกประเทศมีดอลลาร์ไว้ใช้ ลองนึกภาพว่าถ้าอเมริกาส่งออกมากกว่านำเข้า ดอลลาร์จะไหลกลับเข้าอเมริกาหมด แล้วประเทศอื่นจะเอาดอลลาร์ที่ไหนมาใช้ค้าขาย อย่างที่สองขาดดุลงบประมาณ คือรายได้จากภาษีไม่พอกับรายจ่าย ต้องออกพันธบัตรรัฐบาลกู้เงินตลอดเวลา ผมขออธิบายให้เข้าใจง่ายขึ้น เมื่อประเทศต่างๆ ได้ดอลลาร์ไป พวกเขาจะเอาไปเก็บไว้ที่ไหน คำตอบคือซื้อพันธบัตรรัฐบาลอเมริกา เพราะปลอดภัยและได้ดอกเบี้ย แปลว่าอเมริกาต้องออกพันธบัตรใหม่ตลอดเวลา เพื่อรองรับดอลลาร์ที่ไหลกลับเข้ามา นี่คือวงจรที่ต้องเกิดขึ้น อเมริกานำเข้าจ่ายดอลลาร์ออกไป ประเทศอื่นได้ดอลลาร์เอามาซื้อพันธบัตรอเมริกา อเมริกาได้เงินมาใช้จ่ายต่อ แต่ปัญหาคือ ระบบนี้ทำให้หนี้อเมริกาพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้หนี้สาธารณะของอเมริกาอยู่ที่ สามสิบแปด ล้านล้านดอลลาร์ครับ ลองคิดดูนะครับ สามสิบแปด ล้านล้านดอลลาร์ ถ้าแปลงเป็นเงินบาทก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านล้านบาท มากกว่า จี ดี พี ของไทยเกือบ แปดสิบ เท่า แค่ดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายในแต่ละปี ก็ประมาณ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สามสิบห้า ล้านล้านบาท เท่ากับงบประมาณของไทยทั้งปีเลย นักเอโคศาสตร์ชื่อโรเบิร์ต ทริฟฟิน เคยเตือนเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เขาเรียกปัญหานี้ว่า Triffin Dilemma หรือกลืนไม่เข้าคายไม่ออก อธิบายง่ายๆ คือ ถ้าอเมริกาอยากรักษาสถานะสกุลเงินหลัก ต้องขาดดุลต่อไปหนี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนอาจไม่ยั่งยืน แต่ถ้าอเมริกาอยากลดหนี้ เริ่มส่งออกมากขึ้น ดอลลาร์ในระบบจะน้อยลง สถานะสกุลเงินหลักจะสั่นคลอน เห็นไหมครับว่าไม่ว่าจะเลือกทางไหนก็มีปัญหาทั้งนั้น และนี่คือเหตุผลที่หลายประเทศเริ่มคิดถึงการลดการพึ่งพาดอลลาร์ หรือที่เรียกว่า Dedollarization มีหลายเหตุผลที่ทำให้เกิดกระแสนี้ครับ เหตุผลแรกคือการ sanction หรือการคว่ำบาตรทางการเงิน ระบบการเงินโลกใช้ระบบที่เรียกว่า SWIFT ในการโอนเงินระหว่างประเทศ และสกุลหลักที่ใช้คือดอลลาร์ เมื่ออเมริกาต้องการลงโทษประเทศใดก็สามารถตัดประเทศนั้นออกจากระบบ SWIFT ได้ ตัวอย่างที่เห็นชัดคืออิหร่าน ถูกตัดออกจากระบบตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง รัสเซียถูกตัดออกในปี สองพันยี่สิบสอง หลังจากรุกรานยูเครน ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณถูกตัดออกจากดอลลาร์ เท่ากับถูกตัดออกจากการค้าโลก เพราะทุกประเทศใช้ดอลลาร์ในการค้าขาย หลายประเทศเริ่มกลัวว่า ถ้าวันหนึ่งเราถูก sanction จะทำยังไง เหตุผลที่ สอง คือหนี้มหาศาลของอเมริกา อย่างที่บอกไปหนี้อเมริกาตอนนี้ สามสิบแปด ล้านล้านดอลลาร์ หลายประเทศเริ่มสงสัยว่ามันจะยั่งยืนไหม ถ้าดูประวัติศาสตร์ สกุลเงินหลักของโลกจะอยู่ได้ประมาณ หนึ่งร้อย ปี อเมริกาผ่านมา เจ็ดสิบ ปีแล้ว หลายประเทศจึงเริ่มกระจายความเสี่ยง ลดการถือดอลลาร์ เพิ่มการถือทองคำหรือสกุลเงินอื่น ๆ แล้วสกุลเงินไหนจะมาแทนดอลลาร์ หลายคนมองไปที่เงินหยวนของจีน เพราะเศรษฐกิจจีนใหญ่เป็นอันดับสองของโลก แต่ปัญหาคือจีนควบคุมการไหลเข้าออกของเงินทุนค่อนข้างเข้มงวด ทำให้หลายประเทศไม่ค่อยมั่นใจ ตอนนี้หยวนมีสัดส่วนในทุนสำรองโลกแค่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เทียบกับดอลลาร์ที่มีเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ยูโรก็เป็นอีกตัวเลือก แต่ปัญหาคือเศรษฐกิจยุโรปไม่ค่อยแข็งแรง และยูโรเป็นสกุลเงินของหลายประเทศไม่ใช่ประเทศเดียว ทำให้การตัดสินใจซับซ้อน บาทไทยนะหรือ คงยากครับ เศรษฐกิจเราเล็กเกินไป